ผมเนี่ยชอบชั้นในผู้หญิงมาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ ตอนนี้มีแฟนมีลูกแล้วเนี่ย ก็ยังไม่หายนิสัยนี้เลย หมายถึงว่าทั้งใส่เองนะคะคุณหมอ แล้วก็ในการมีเพศสัมพันธ์ด้วย เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้รู้สึกมีความถูก มีความสุข แล้วก็ถึงจุดสุดยอดได้ไว ผมผิดปกติหรือเปล่าครับ แต่ว่าภรรยาก็รับได้ค่ะ
โอ้หมายถึงว่าชอบชุดชั้นในฝ่ายหญิงคุณอยากใส่ก็ไม่เห็นเป็นไรหลายคนอยู่นี้เป็นอย่างนี้น้องต่างเนาะบอกว่าของผู้หญิงเนี่ยดีไซน์สวยแล้วก็
อืม ค่ะ <chuckles>
โปร่งบางดีถ้าของฝ่ายชายจะเป็นคอตตอนหนาอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นก็สามารถเลือกใส่ได้ไม่เป็นไรค่ะคุณไม่ได้ไปขโมยของใครมานะคะก็ใส่ได้คุณอยากใช้แบบไหนก็ธรรมดาบางคนไม่กล้าซื้อเองก็ให้แฟนไปซื้อแต่บางคนก็ซื้อเองเลยคนขายก็ไม่ได้ถาม
ค่ะ อืมๆ ค่ะ เห็นแล้วรู้สึกว่ากระตุ้นอารมณ์เป็นพิเศษ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ ในสิ่งที่เราชอบพอ
ใช่ค่ะก็เช่นเดียวกันเนื่องมันจากเป็นตัวแทนนะคะมันเป็นเรื่องของตัวแทนคือเขาไม่ได้เห็นชุดชั้นในเป็นชุดชั้นในก็อาจจะเห็นผู้หญิงนะคะอยู่ในชุดชั้นในนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวแทนนะคะก็เหมือนกับอ่าอวัยวะคือมีคลิปโป๊เนี่ยอวัยวะเป็นส่วนๆแต่ว่าเวลาคนมองไม่ได้มองเห็นอวัยวะมันมองเห็นเป็นเป็นคนนะคะเป็นเจ้าของอวัยวะนั้นนะคะ
อืม อืมค่ะ อา
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร